พี่น้องเอ้ยตื่นยามมื้อเช้ามา เฮ็ดนานผักเด้อพี่น้องเนี่ยหน้าบ้านนี่ หน้าบ้าน นี่ต้นนั้นลำไย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานผักเด้อพอได้กินได้อยากน้ำเพิ่นเหลือกินแล้วก็สิขายพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ เออ ตอนถางหญ้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง งามบ่พี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานผักน้ำเพิ่น หาเฮ็ดยามมื้อเช้านี่ล่ะออกกำลังกาย พี่น้องวางใดงามบ่ เฮ้เฮ็ดนานผักพอได้กินได้อยากพี่น้อง ดู เตรียมมาเฮ็ดนานผัก มันก็ถางเมื่อบ้านได้อันแปลงหนึ่งมื้อนี้ก็ได้แปลงนี้ มื้อนี้ก็ได้แปลงนี้พี่น้องสิปลูกผักหอมผักซี ผักซีกินผักซีลาว ผักซีกินผักซีลาวแล้วก็อัน คะน้า <coughs> แล้วก็กวางตุ้งปลูกกินปลูกอยากพี่น้องดีก็ซื้อเนาะพี่น้องเนาะปลอดสาร พี่น้องเห็นวางได้ดีบ่แม่เตียนมาทายให้เบิ่ง นี่แหละแม่เตียนมาทายให้เบิ่งพี่น้องมึงดูแปลงผักแม่เตียน แปลงผักแม่เตียนเด้อ นี่พี่แม่เตียนเฮ็ดแปลงผัก เริ่มปลูก สิเริ่มปลูกแล้วอากาศมันเย็นปลูกผักปลูกมีกินเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ยันได้อยากพอได้ใส่แกงปูแกงปลา นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ข่อยก็ว่าข่อยเฮ็ดสวยงามไม่ได้ล่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ <laughs> แม่เตียนก็ว่าแม่เตียนเฮ็ดงามอยู่เด้ ได้น้ำพ่อน้ำแม่พ่อแม่พาบันเฮ็ดพาสร้างพาปลูกกินปลูกอยู่ปลูกกินแม่เตียนเลยสิเฮ็ด ก็มีทุกอย่างแล้วล่ะผลต้นลำไยก็งามงาม เนี่ยพี่น้อง ต้นลำไยเอามาปลูกมึงดูทอดยอด จะได้ต้นอันนั่นพุ่นแหล้วบักทุเรียนพุ่นแหล้วแต่ว่ามันสิเป็นหรือว่าเป็นพุ่นล่ะขนุนกับต้นใหญ่แล้วพี่น้องนี่หน้าบ้าน พวกบักม่วงก็มีกล้วยก็ออกปีออกเขี้ยแล้วบักม่วงสองต้นพี่น้องพอได้อยู่ได้กินเนาะ นี่แหละบ้านแม่เตียนนี่ก็ห่างๆเพ่ๆดอก บ่ทันได้สำเร็จเฮ็ดหยังนี่ก็ดอกไม้อยู่ใกล้น้ำก็ต่อน้ำต่อหยังออกมานี่ก็ดอกไม้แม่เตียนนี่ ดอกไม้แม่เตียนมากมากดอกไม้เด้อพี่น้อง แม่เตียนปลูกดอกไม้ <coughs> แม่เตียนปลูกดอกไม้ ลองดูอันนี้หาห่านเสาวรสนี่ห่านเสาวรสอยู่ข้างๆกำลังงามพี่น้องกำลังถอดพวก กำลังถอดหนาหนาเติบอยู่พี่น้องนี่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งหน่อยล่ะ นั่นเห็นบ่พี่น้อง ห่านเสาวรส กำลังขึ้นห่านกำลังงาม กระโดกดีดี นั่นแหละใบตงใบเตยมีเบิดล่ะพี่น้องมักปลูกมักสร้างพี่น้องเอ้ยแต่หญ้ากะหกจักหน่อย นี่ใบเตย นี่เตยกำลังงามปลูกจะว่าจักรอบจักเราก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยของก็ได้นี่แหละมันอยู่กับน้ำเนาะใบเตยเนาะ อันนี้ต้นพีลาต้นฝรั่งข่าตะไคร้มีเบิดล่ะพี่น้อง นี่ตะไคร้ พอได้กินได้อยากพี่น้อง น่ะ อัน นี่ ให้พี่น้องเบิ่งดู ย่างมานี่ก็หนานผักนั่นแหละเนี่ย หน้าบ้านพอดี หน้าบ้านอันนี้ ต้นบักขนุนก็งามงามมาท่านได้กินหน่วยดอกพี่น้องสิได้กินบ่ขนุนน่ะ ท่านเป็นหน่วยเป็นหมากอยู่ เนี่ย <coughs> ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่เขี้ย เขี้ยมันก็ขึ้นเนาะหกหลายพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ เนี่ย เลยไปซื้อ ในเมล็ดมาปลูกแล้ว เฮ็ดสามหนานน้อยๆพี่น้อง เฮ็ดสามหนานน้อยๆเนาะ ลองดู แม่เตียนมักอยากมักสร้างมักนั่นมักปลูกมักนั่นมักปลูกอีหลีเด้เอาแค่นี้แหละพี่น้องบ๊ายบายขอให้มีความสุขความเจริญเด้อหนาวมาแล้วเด้อรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องพี่น้องป้องปายเอ้ยอยู่ดีมีแฮงทุกผู้คนสวัสดีค่ะ